ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP 64 เนาะ เราจะมาดูการขายงานดิจิตอลบน Etsy กัน ขอเรียก Etsy แล้วกันเนาะ อ่ะ ไปดูกัน คือช่วงนี้มันเริ่ม คนไทยเริ่มสมัคร Account ได้ ส่วนตัวเราเองมี ตอนนี้มีกี่ร้าน 3 ร้านนะคะ ร้านที่ 1 ร้านที่ 2 แล้วก็ร้านที่ 3 เนี่ย เพิ่งสมัครใหม่ ต้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็ ลงไปแล้ว1 listing แต่ว่ากำลัง research อยู่ว่าจะขายอะไรดี ก็เลย เป็นที่มาของ EP นี้ ก็ จริงๆ หลักๆแล้วคือถามว่า Etsy นี่เขาขายอะไรบ้างขายงานอาร์ต ขายงานอาร์ต พวกอะไรอะ Jewelry Craft Personal Gift Personalized Gift ก็พวก gift ที่ดีไซน์เพื่อคนคนหนึ่งอะค่ะ แบบ made to order อะไรแบบเนี้ย อย่างนี้ anniversary gift for him gift for her personalized wedding คือจริงๆ ขายได้เยอะแยะเลย แต่ว่า ส่วนตัว ขายงานดิจิตอลคือแบบมันไม่ต้องส่งของ อีกอย่างหนึ่งคือส่งไปอเมริกานี่มัน ค่อนข้างมี condition หลายอย่างระหว่างทางที่เรา control ไม่ได้ ก็เลยเน้นการขายงานดิจิตอลเพราะฉะนั้น มาดูกันว่าปกติแล้วเราขายงานอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยลอง search แบบนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าเรา search ดิจิตอลเฉยๆสังเกตไหมมันจะมีพวก เราเรียกพวกนี้ว่าsuggestion keyword คือแบบมีอะไรบ้างที่ขึ้นมาให้เรา ลอง พิจารณาดูอะค่ะ อย่าง Digital Planner Digital Print DigitalDownload DigitalArt Digital Product Paper Sticker Journal Wall Art Print Wall Art อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเราดูอันแรก Digital Planner นี่ถามว่า Digital Planner เป็นแบบไหน ขอขยาย Digital Planner ใช่ไหมก็คือ Planner ที่ คู่แข่งเยอะนะ 500,000 เพราะฉะนั้นถ้าจะ ใช้ keyword นี้จริงๆอ่ะต้องเจาะ niche ลงไปอีก แต่ว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่ขายได้ Digital Planner ก็พวก Planner ที่เป็นลักษณะของดิจิตอล อันนี้ พวกบรรทัดแรกจะเป็น ad สังเกตไหมอันนี้คือ ad by EtsySeller เพราะฉะนั้นจะไม่คลิก สงสารเขา เราจะมาคลิกไอ้พวกที่มัน ติด rank คือพวกนี้ขายได้ ขายได้เลยแหละ แล้วก็ ส่วนใหญ่ถามว่าใช้อะไรทำ Good Note อะค่ะ มันจะเป็นแอปแอปหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเสียเงินหรือเปล่า แต่คือเป็นแอปแอปหนึ่ง สามารถดาวน์โหลดลง iPad ลงพวก Android Tablet ก็น่าจะได้นะ Good Note ใช่ไหมอันนี้ใช่ Good Note เนี่ย Undated Good Note Planner อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ใช้ Good Note ทำมีสติกเกอร์ที่เป็นดิจิตอลพวกนี้ดิจิตอลหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็ขายได้ อย่างนี้เขาขายเท่าไหร่ 79.92 3 เหรียญได้ไหม2 เหรียญประมาณ2 เหรียญเนี่ยค่ะ ตัวอย่างคือถามว่าร้านนี้เขามีกี่ 70,000 เซลล์ใช่ไหมมี125 listing ประมาณเนี้ยขาย ส่วนใหญ่คือหนึ่งร้านเนี่ยมันจะมักจะขายงานที่มันเชื่อมโยงกัน แล้วก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่อย่างร้านนี้จะแบบดิจิตอลเน้น digital planner มี bundle ด้วยก็มีนะคะลักษณะนั้นนี่ตัวอย่างหนึ่งที่เป็นแบบขายได้นะอันหนึ่ง digital planner อันนี้ขายนี่ประมาณ 1.2 เหรียญประมาณนะ เป็นค่าเงินไทย เป็นใช้ Good Note เหมือนกัน อันนี้ใช้แอปมันเป็นแอปแอปหนึ่งนะคะใน iPad หรือในคิดว่าใน Android ก็มีนะ อันนี้ตัวอย่างหนึ่งเนาะ ถัดมาเหมือนกันนี่ Undated Digital Planner คือไม่มี Undate หมายความว่าไม่มีวัน เป็นเหมือนกับ blank blank นะเขาสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะคะ เป็น Good Note เหมือนกัน พวกนี้อันนี้ตัวอย่างหนึ่ง อันนี้อะไร Girl Planner เนาะ ขายประมาณเหรียญหนึ่ง อันนี้ประมาณเหรียญหนึ่งก็เป็น Good Note เหมือนกัน นี่ keyword หนึ่งเลยนะ Good Note ได้ไอเดียแล้วเนาะตัวนี้ นี่เป็นแนวทางหนึ่งนี่แค่ search จากอันแรกนะคะดิจิตอลเนี่ย เห็นไหมมี keyword นี้ด้วย Digital Planner Good Note คู่แข่ง120,000ก็ยังเยอะไปนะ ต้องเจาะ niche ลงไปอีก ไม่งั้นสู้เขาไม่ไหว โอเค ผ่าน digital planner ไปแล้ว เรามาดูพวก digital print หน่อย ไอเดียแรก digital planner ใช่ไหมอันที่สองพวก digital print ถามว่า digital print นี่มีอะไรบ้างมันน่าจะเยอะมากเลยนะ หลายอย่าง ต้องเจาะ niche ลงไป อันนึงที่เจอคือพวก wall art wall art นะคะแล้วก็อ๋อมี prompt ขายด้วย Midjourney prompt ก็มีMidjourney prompt นี่ footprint โอ้ติด keyword นี้ไม่น่าเชื่ออันนี้เป็น SVG นะ เป็นอีกงานอีก type หนึ่งเป็น SVG ขายประมาณ1เหรียญ ประมาณ1เหรียญ เอาไปทำได้หลายอย่างเลย ถามว่าเขามีไฟล์ชนิดไหนมั่งก็จะเป็นพวก เนี่ยค่ะ SVG PNG EPS DXF JPG ใช้โปรแกรมพวก Illustrator ก็ได้ หรือพวก เขาเรียก SVG นะ เนี่ย อันนี้มันมาติดอันนี้ได้ Digital Print แต่จริง Digital Print ด้วยความที่มันแบบ หลายอันอะอันนึงที่น่าจะเจอก็พวก Planner ด้วยเนาะแต่เป็น Planner เวอร์ชัน PDF อย่างอันนี้ตัวอย่าง อย่างนี้เป็น ประมาณ1เหรียญ Daily Planner 1.5 เหรียญได้ นะคะ ก็ต้องคือจริงๆถามว่า พวกนี้ใช้อะไรทำPowerPoint ก็ได้ หรือจะเป็น InDesign ก็ได้ คือเซฟออกมาให้มันเป็น PDF ได้อ๋อเดี๋ยวขายเป็น JPEG เนาะ one JPEG one JPEG one JPEG หรือนี่มันจะเป็น ad จริงด้วยถึงว่าโผล่มาตรงนี้ มันไม่ได้ติดแรง เป็น ad นะอันนี้ ขอดู store หน่อย มี เจ็ดงานนะคะ สองเซลล์ตอนนี้ นี่ร้านใหม่ๆเลย เพิ่งเปิดไม่นาน ขายแบบดิจิตอล ขายแผ่นเดียวนะ เป็น JPEG แผ่นเดียว แล้วก็เพิ่ง ad เอา แล้วถามว่าอะไรที่ขายได้ มันมีตรงเนี้ยบางร้านก็เปิดไอ้คือเซลล์ตรงเนี้ยค่ะ บางร้านก็เปิด บางร้านก็ไม่เปิด ต้องไปลองดูว่าร้านไหนเปิด อย่างเนี้ยสองเซลล์ใช่ไหมถามว่าขายอะไรได้ planner แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่ยิง ad แต่ว่าคิดว่าร้านนี้น่าจะยังขาดทุนอยู่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยว digital print ใหม่ เรามาดูอันที่เขาติด ติดจริง ๆ ที่ไม่ใช่ ad ส่วนใหญ่เป็น Midjourney นะ Midjourney prompt Midjourney prompt สำหรับงาน art อย่างนี้เป็น Midjourney สำหรับงาน T-shirt Design สำหรับ Digital Print เพื่อที่จะเอาไปใช้ต่อ หรืออย่างนี้เป็น Print Mega Bundle แต่จริงๆคือ อันนี้keyword มันยังกว้างไปหน่อย เราต้องย่อลงไปอีก ขอเป็นตัวนี้ Digital Sticker สติกเกอร์มัน300,000ต้องเจาะ niche ลงไป สติกเกอร์ digital sticker ใช้ AI ทำได้ไหมได้ ใช้พวก แต่ไปเอารูปจาก Canva ไม่ได้นะ หรือแบบว่าไปเอารูปแบบ ใน Creative Fabrica มา ซึ่งหน้าเลยไม่ได้ ต้องแบบเอามาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเวอร์ชันของเราถึงจะได้ อย่าง Digital Planner ใช่ไหม เออ ร้านนี้เขาไม่ได้ใช้ ad นะ ขอดูหน่อย ร้านนี้เป็น SVG โอ้90,000 เซลล์ น่าจะเปิดมานานพอสมควร 199 ชิ้น เป็น SVG นี่ไง SVG จริงเลยทั้งหมด แล้วก็เป็นงานที่ทำไม่ยากเลยนะ พวกนี้ เท้า หัวใจ พวกนี้ทำไม่ยากนะ ใช้พวก จริงๆ ใช้โปรแกรมกราฟิกค่ะทำได้เหมือนกัน SVG มี 99 99 งาน อ่ะ ปล่อยมันไปก่อน กลับมาที่นี่ใหม่ เมื่อกี้ที่ดูอย่างนี้คือ Midjourney Prompt ใช่ไหม Nursery Illustration Midjourney Prompt เผื่อใครอยาก ใครเก่งๆ AI ไปลองดูก็ได้นะ เออ แต่น่าสนใจนะเนี่ย ขาย prompt คือไหนๆก็มี AI แล้วก็ขาย prompt ไปเลย นี่เขาเน้นการขาย prompt เป็นคริสต์มาส clip art prompt ใช่ไหม prompt อีกทีหนึ่งอ๋อ มีดาวน์โหลดด้วย เป็น prompt อะค่ะ prompt collection 3เหรียญประมาณ3เหรียญใช้ได้เหมือนกันอีกแนวทางหนึ่ง Midjourney Prompt Collection ร้านนี้โอ้20,000เซลล์ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย20,000เซลล์มีประมาณ100กว่า100กว่า186 prompt collection อยากได้อะไรก็มาขาย เออ อันนี้น่าสนใจ prompt collection เนี่ย T-shirt design ถ้าใครทำ mesh นี่มาลองเอาตัวนี้ไปลองดูก็ได้ ไป apply ต่อ ขายเสื้อยืดต่อ แต่จริงๆ mesh นี่ยัง test ไม่เยอะนะ ยัง test ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยเออยังบอกอะไรมากไม่ได้ อันนี้เป็น Christmas Collection Christmas Printable ก็จริงๆก็คือคล้ายๆ wall art อะเป็นแบบภาพสารพัดภาพเลย collection มีหลายภาพ 65 65 ภาพ โอ้1,000เหรียญ1,100อันนี้ต้องหาร35พัน35เหรียญได้ไหมประมาณ35 36ประมาณนี้แหละ แพงเหมือนกัน แต่ว่าเออ มันสวยดี เป็นแบบว่าคอลเลกชันเลย ซึ่งมันมีแบบเยอะมาก ส่วนใหญ่ถ้าขายเป็นคอลเลกชันก็จะมี มี potential ที่คนจะซื้อเยอะ อันนี้เทียบจาก bundle นะคะ bundle ใน Creative Fabrica ก็ขายดี bundle ใน Teacher Pay Teacher ก็ขายดี อันนี้ก็คล้ายๆ bundle นะ เพราะว่า 210 Midjourney Prompt นี่คือถือว่าค่อนข้างเยอะเลย โอเคเนาะ อันนี้ตัวอย่าง หรือถัดมาเมื่อกี้เราจริงๆสติกเกอร์นี่มันควรจะเป็นสติกเกอร์นะกลายเป็น wall art ไป เดี๋ยวเราขอลองเปลี่ยน digital wall art wall art wall art นี่โอ้โห7 ล้าน ต้องเจาะ niche ค่ะ ต้องเจาะ niche ลงไป หรือถามว่าส่วนใหญ่แล้ว เราอาจจะลบตัวนี้ก่อน เอาเป็น wall art แล้วก็เจาะ niche ลงไปอีกเช่น wall art print wall art living room bedroom mock up เออ อันนี้ก็มีนะ wall art mock up ขายคนที่จะเอาไปขายของต่ออีกทีหนึ่ง เราเรียกเป็นอีก market ก็คือขาย mock up เพื่อที่จะให้คนที่จะเอาภาพดิจิตอลไปขายเนี่ย เอามาแปะลงไปอีกที mock up มีหลายแบบเนี่ยก็ว่ากันอีกทีอย่าง ตัวนี้ mega mock up เอออันนี้ก็ mock up เหมือนกันมีตัวไหน อันนี้ก็ mock up 560 เฟรม 100 เฟรม mock up bundle อันนี้เท่าไหร่16 เฟรม ประมาณ 10 เหรียญ mock up อันนี้ 50 mock up ขายเท่าไหร่ ประมาณเหรียญกว่าๆอันนี้กี่อัน เออเป็น mock up นะ mock up แบบหลายๆ หลาย ๆ ภาพ โอ้ไอเดียดีนะเนี่ย ประมาณ เงินไทย อันนี้ไปแปลงเป็นดอลลาร์เอานะคะตัวอย่าง mock up 560 เฟรม mock up ถือว่าเยอะมากเลยนะเนี่ย ขอดูชื่อร้านหน่อย2,912 เซลล์ มี 58 listing มี คือถามว่าบางทีเราจะเจอไอ้พวก smart object smart object smart object คือใช้ Photoshop ทำอะค่ะ replace ภาพลงไปนะมันเป็นไฟล์ Photoshop นะเท่าที่ส่วนใหญ่เลย มีไฟล์ Photoshop แล้วก็อาจจะมีพวก PNG แล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยนะ with transparent with high resolution ตัวอย่าง เป็นพวก mock up ใช่ไหม ก็ต้องไปหาวิธีทำต่อใช้ทำได้ยังไง โอเค เป็น Smart Object ถ้าบอกว่า Smart Object เนี่ย ใช้ Photoshop ทำหรือใช้ Affinity Photo ทำเป็น Smart Object ได้ อย่างอันเนี้ย Pillow Mockup เป็น Smart Object เป็นคือถ้าเขาบอก PSD เนี่ยคือ Smart Object ค่อนข้างแปะรูปได้ง่ายนะ คือถ้าใครขายดิจิตอลคือเวลาจะแปะรูปอย่างเนี้ย แปะรูปบน หมอนอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช้ Smart Object เนี่ย บางทีแปะแล้วมันไม่สวย ไม่มีวิธีแปะสวยๆ ก็ต้องใช้ Smart Object มันจะมีเรื่องของแสงเงาอะค่ะ ที่ Photoshop ช่วยได้ นี่ตัวอย่าง นี่ frame Mockup 100 frame Mockup ขายประมาณนี้222 บาท ไหนขอดูหน่อย 399 sale 79 listing เป็น Mockup ไม่สิเขามีหลายตัว Mockup ด้วย Seamless Pattern Canva Template หลายอย่าง 399 sale ออร้านนี้เปิดไหนไปดูสิ อะไรที่ขายดี Greeting Card Template Greeting Card Canva Template อ๋อ เป็นพวก template นะ ChatGPT Guide อะไรพวกนี้ หรือจริงๆ บางคนจะขายพร้อมก็มาขายบนนี้ได้เหมือนกัน เพิ่งสังเกตว่ามันมี อันนี้เฟรมเหมือนกัน 10 เหรียญ ประมาณ 10 เหรียญ 16 เฟรม mock up แบบเป็น ขอดูหน่อย นี่ Smart Object ใช้ Photoshop ทำนะคะ เพราะฉะนั้น แสงมันจะสวย ใช้คำว่าแสงเงาเนี่ยจะสวย สวยกว่า Mock up ที่เป็นภาพเฉยๆ แต่ก็จะต้องใช้ require ความรู้เรื่อง Photoshop นิดนึงสำหรับ Mock up นะ อันนี้ Mock up อันหนึ่ง ถัดมามีอันไหนอีกที่น่าสนใจ ไอเดียขาย Digital Product SVG มีอันหนึ่งอะที่แบบว่าคนทำเยอะๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่สังเกตไหม คือถ้าเรา search SVG กันจะมีแบบ SVG file for circuit bundle for shirt kit cut file cut file Halloween เออ ดู Halloween หน่อย ช่วงนี้ Halloween กำลังมา 200,000 เราแข่งกับเขาไม่ไหว เพราะฉะนั้น ถามว่า SVG ถ้าจะแบบแนะนำจริงๆ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย คือเป็นแบบ ขาวดำอะค่ะ ขาวดำ แล้วก็เป็นพวกแบบ bundle อย่างนี้โห 4,000 ดีไซน์ เยอะมาก เอามารวมกัน เป็นพวกสีสีก็มีนะ แบบเอาไปทำอย่างอื่นต่อเงี้ย อย่างอันนี้ก็ รูปนี้น่าจะ นานแล้วเหมือนกัน Bestseller คิดดู แบทแมน Halloween SVG โอ้60,000 เซลล์ ขอดูหน่อย 800,000 800,000เซลโอ้ร้านนี้อยู่มานาน แล้วก็ Product เยอะ เยอะไหม เยอะมาก 4,500 Product SVG ซะส่วนใหญ่หรือเปล่า มีจริงมีหลายอย่าง แต่ว่าน่าจะเป็น SVG ที่ขายดี ประมาณนั้นค่ะ เนี่ย SVG ล้วนๆ SVG ล้วนๆ ขอ back หน่อย เมื่อกี้เราดูตัวนี้เนาะ เนี่ย Bat SVG Halloween ทำง่ายมากเลยนะอันนี้ แต่อาจจะต้อง shop review คือร้านนี้เขามีพวกรีวิวเยอะค่ะ มันก็จะส่งผลเรื่อง ranking อันนี้สู้เขาไม่ไหว อาจจะต้องทำเป็นเซต ถ้าจะทำเป็นเซตขาวดำเนี่ยแบบเนี้ยน่าจะชัวร์กว่า แล้วก็มี mock up สวยๆ mock up ก็คือเมื่อกี้ว่า เอ้ยถ้ามันแปะบนเสื้อเป็นไง แปะบนแก้วเป็นไงอะไรแบบเนี้ยเขาจะบอกเป็นเป็น PDF ไม่ใช่ เป็น DigitalDownload เท่านั้นนะ ลักษณะนั้น แล้วถามว่าเขาจะได้อะไรบ้างคะเนี่ย มี SVG PNG DXF EPS JPEG AI ใช้ AI ทำนะ แล้วก็ PDF ประมาณนี้ค่ะ ลักษณะของตัว SVG ก็น่าจะได้ไอเดียกันหาของขายบน Etsy นะ แต่ว่าต้องเจาะ niche นะคะ ถ้าไม่เจาะ niche เนี่ย สู้เขาไม่ไหวจริงๆนะ